สวัสดีน้อง ตอนนี้ก็คือรหัส อะไร อ๋อ <laughs> ตอนนี้ก็คือรหัสพี่กลายเป็นรหัสใครแล้ว นี่ครับโทรศัพท์น้อง ก็คือมันจะกลายเป็นรหัสน้องแล้วนะ เดี๋ยวคือตอนนี้ผมลง BlueStacks ให้น้องแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการเชื่อมบัญชีอะไรเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม อยู่ที่อย่างเดียวเลยว่ามันจะเข้าได้ไหม มันจะจอดำอย่างนี้เป็นตลอดหรือเปล่า เราต้อง อันนี้คือต้องทำใจนะครับ ถ้ามันจอดำก็คือจะรหัสก็หายหมดเลยนะครับ เพราะ อาจจะโดนแบนได้ ผมก็ยังไม่เคยโดนแบนเลยนะ
แกนหนึ่งมาต้องไต่ให้เป็น ดาว150ใช่ไหมคะหรือว่า 250
เฮ้ยขึ้น เฮ้ย มาดูกันว่าจะได้ไหม มาดูกัน เฮ้ย รอดรอด ถ้า BlueStacks ใช้ครั้งแรกแล้วมันสามารถผ่านไปได้เลยครับ เราสามารถลงไฟโปรอะไรได้เลยนะครับ แต่ว่าครั้งแรกมันเข้านานหน่อยนะครับ ก็ต้องทำใจ แต่ถ้าเกิดว่ามันเข้าประมาณสัก2 นาทีแล้วมันยังเข้าไม่ได้ยังจอดำก็ เสียใจด้วยนะครับ คนถูกแบน นี่ จะเรียบร้อยนะกาย กด logout ก่อน กดอื่นๆ ขั้นตอนนี้ผมจะเชื่อม Google ผมจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะมัน คือผมจะพูดเลยครับ อีเมล Free Fire กับอีเมลช่องผมคืออีเมลเดียวกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะซวยนะครับ อ่ะ กดตัว P ฮึบ จะได้ไหม จะได้ไหม อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่ะยิ้ม ยิ้มปากบาน ยิ้มปากบานยิ้มชอบ ชอบ ได้รหัสคนอื่นฟรีชอบ เฮ้ย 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 สกาย อันนี้ก็คือน้อง จำกฎได้ใช่ไหม อย่างแรก ห้ามซื้อของอะไรเลยใช่ไหม แล้วก็ห้ามกด Lucky Royale ห้ามเล่น 4v4 โหมด rank นี่ น้องชอบไหม แต่เรื่องของตัวละครเนี่ย ห้ามซื้อห้ามซื้ออะไรทั้งนั้น ไม่ต้องซื้ออะไรเลย ไม่ต้องส่งของขวัญอะไรเลย ห้ามเล่นโหมด 4v4 rank โอเค เล่นได้แต่โหมดโดดร่ม rank หรือทะเลทรายไอ้พวกอื่นๆอะไรให้เล่นได้หมดเลย
อ้าวเรื่องการบอกเดินลูกนั้นทำไม
โดดร่ม rank ให้เล่นได้ แล้วก็ นี่หมดเลย เฮ้ย ห้ามกด แล้วก็พวกแต่งตัว พี่ให้แต่งตัวอะไรได้หมดเลย กล่องห้ามเปิดอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหมครับ ห้ามเปิดอะไรเลยนะแพ็กเกจไอ้พวก อันนี้ไม่ต้องเปิดอะไรเลย สะสมเอาไว้เข้าใจไหม ถ้าน้องไปสุ่ม skin แล้วน้องได้ วิธีทำก็คือกดไอ้ตรงนี้ แล้วก็กดออก ก็คือมันก็จะได้กล่อง skin เข้ามาในตัวเลย โอเคไหม ชอบไหม ยิ้ม ยิ้ม
เย้